บ้านหลังเล็กๆ หลังนั้น ตั้งอยู่ในซอยเล็กๆ แห่งหนึ่งในเมือง บ้านที่เต็มไปด้วยเสียงเงียบและความหวาดกลัว ในบ้านนั้นเด็กชายคนหนึ่งอาศัยอยู่กับแม่เพียงสองคน บ้านนี้ไม่เคยมีเสียงหัวเราะดังก้อง หรือแม้แต่ความอบอุ่นในอ้อมกอดของแม่ เด็กชายที่มีดวงตาใสซื่อ แต่เต็มไปด้วยความเหงา เขายืนมองออกไปนอกหน้าต่างบ้าน เห็นเด็กคนอื่นๆ เล่นกันอย่างมีความสุข เขาอยากเล่นด้วย แต่ไม่กล้าไปหาใคร เพราะเขารู้ดีว่าเพื่อนๆ รู้เรื่องที่บ้านเขา แม่ของเขาเป็นผู้หญิงที่ดุดัน เสียงเธอดังและเข้มแข็ง ทุกครั้งที่เด็กชายทำผิด แม้เพียงเล็กน้อย แม่จะดุด่าเขาด้วยเสียงที่ทำให้หัวใจเด็กชายสั่นคลอน ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ทำไมไม่ฟังแม่ เสียงนั้นดังขึ้นจนเด็กชายกลัวเกินกว่าจะพูดอะไรตอบ บางครั้งแม่จะใช้ไม้เรียวตีเขาอย่างแรง เสียงไม้กระทบกับผิวหนังทำให้เด็กชายร้องไห้ แต่เก็บเสียงไว้ในใจ เขาไม่เคยเข้าใจว่าทำไมแม่ถึงโกรธเขาอย่างนี้ แม่เกลียดหนูหรือเปล่า เด็กชายคิดคำถามนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหัวใจ ที่โรงเรียนเพื่อนๆไม่ได้ช่วยให้เขารู้สึกดีขึ้น พวกเขาล้อเลียนเขาเรื่องแม่ของเขา แม่แกบ้า แม่แกโหด คำพูดเหล่านั้นเหมือนมีดแทงใจเขาอย่างแรง เด็กชายเริ่มหลีกเลี่ยงเพื่อนๆ และรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ คืนหนึ่ง เขานั่งร้องไห้ในมุมห้องนอนของตัวเอง กอดตุ๊กตาที่พ่อให้ไว้ก่อนจากไป น้ำตาไหลรินออกมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เขาเพียงหวังว่าสักวันหนึ่งจะมีใครสักคนรักเขาจริงๆ ทุกคืนก่อนนอน เด็กชายจะปิดตาลง หวังว่าจะได้เจอพ่อในความฝัน บางครั้งในความฝันนั้น พ่อจะยิ้มและกอดเขาไว้ ให้ความอบอุ่นที่เขาไม่เคยได้รับจากแม่ แต่เมื่อตื่นขึ้นมา ความจริงก็กลับมาอีกครั้ง ความเหงา ความเจ็บปวด ความกลัวที่มีอยู่ในบ้านหลังเล็กๆนั้น เด็กชายคนนั้นเติบโตขึ้นอย่างเงียบๆ กับความเจ็บปวดที่เก็บไว้ในใจ ยิ่งเวลาผ่านไป ความรู้สึกเจ็บปวดนั้นก็เริ่มกลายเป็นความเกลียด เขาไม่อยากกลับบ้าน ไม่อยากเจอแม่ ไม่อยากได้ยินเสียงแม่อีกต่อไป ตอนอยู่มัธยม เขาหลีกเลี่ยงการกลับบ้านมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลังเลิกเรียน เขาจะนั่งเล่นกับเพื่อน หรืออยู่ในห้องสมุดนานๆ เพื่อไม่ต้องเจอแม่ แม้ในใจเขายังรู้ดีว่า แม่ยังโทรมาอยู่บ่อยครั้ง แต่เขาก็ไม่รับสาย แม้ว่าในบางครั้ง ความคิดถึงจะบังเกิด แต่ความเจ็บปวดในอดีตก็ทำให้เขาปิดประตูหัวใจแน่นหนา แม่เป็นคนที่ทำร้ายลูก ลูกไม่อยากเจอแม่อีกแล้ว เขาพูดกับตัวเองอย่างนั้นทุกวัน เพื่อนๆยังพูดจาแหย่เขาว่า แม่แกเป็นบ้าเหรอ แม่แกโหดจังเลย คำพูดเหล่านั้นเหมือนจะช่วยย้ำความเกลียดในใจเขาให้แข็งแรงขึ้น เมื่อเริ่มเรียนมหาวิทยาลัย เขาย้ายออกจากบ้านไปเช่าหอพัก พยายามสร้างชีวิตใหม่ด้วยตัวเอง แม้จะมีปัญหาหนักๆ เขาก็ไม่เคยโทรกลับบ้าน เขาไม่อยากให้แม่รู้ว่าเขาเหนื่อยหรือมีปัญหาอะไร บางคืนเขาเหงาจนร้องไห้คนเดียวในห้อง แต่ก็ไม่เคยโทรหาแม่ เพราะกลัวว่าแม่จะทำให้ทุกอย่างเลวร้ายลงอีก ในความมืดของห้องพักเล็กๆ เขายังเก็บตุ๊กตาตัวเก่าที่พ่อให้ไว้ ตุ๊กตานั้นเป็นสิ่งเดียวที่เตือนใจเขาว่า เคยมีใครรักเขาจริงๆ วันหนึ่งที่ไม่มีใครคาดคิด แม่ของเขาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ข่าวนี้เหมือนสายฟ้าที่แลบจากฟากฟ้าทำให้เขาช็อกและรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เขากลับไปบ้านหลังเดิมเพื่อจัดการพิธีศพ แต่สิ่งที่แปลกไปกว่าคือ เขาไม่ร้องไห้เลยสักนิดเดียว แม้เห็นร่างแม่ที่นิ่งสงบในโลง แม้ได้ยินเสียงญาติญาติร้องไห้ฟูมฟาย ในใจเขากลับรู้สึกเหมือนเป็นจุดจบของความเจ็บปวดที่ลากกลับมานาน จบสักที จบสักที เขาคิดอย่างนั้นในใจ หลุดพ้นจากความทรมานที่เคยเจอมา แม้จะดูเย็นชาและไร้ความรู้สึกสำหรับคนอื่น แต่นี่คือวิธีที่เขารับมือกับความสูญเสีย คืนวันนั้น เขานั่งอยู่ในห้องว่างเปล่า ทบทวนชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมด ทุกคำด่า ทุกน้ำตา ทุกการโดนตี ทุกคำล้อเลียนจากเพื่อนที่เคยทำร้ายใจเขา ล้วนจะทำให้เขาอยากตัดขาดจากแม่คนนี้ให้หมด แต่ลึกลงไปในใจยังมีบางอย่างที่เขาไม่เข้าใจ บางอย่างที่เขารู้สึกขาดหายไป แต่ไม่รู้ว่าอะไร หลังจากพิธีศพเสร็จสิ้น เขาตัดสินใจอยู่บ้านแม่อีกสักพัก เพื่อจัดการข้าวของ ในวันที่กำลังจัดห้องแม่ เขาพบกับตู้เก็บของใบหนึ่งที่ถูกล็อกอย่างแน่นหนา ด้วยความสงสัย เขาพยายามหากุญแจ และในที่สุดก็เปิดตู้ได้ ในตู้ใบใหญ่ ใบหนึ่งเต็มไปด้วยซองจดหมายเก่าๆหลายสิบฉบับที่แม่เขียนถึงเขาเอง แต่จดหมายเหล่านั้นไม่เคยถูกส่งไปถึงมือเขาเลยแม้ฉบับเดียว เขานั่งลง ค่อยๆเปิดอ่านจดหมายฉบับแรก ตัวหนังสือที่แม่เขียนเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความรักที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน ทุกตัวอักษรเต็มไปด้วยความเสียใจที่แม่ไม่เคยแสดงออกด้วยคำพูด แม่เขียนว่า เธอเสียใจที่ทำให้เขาเจ็บปวด แม่อยากให้เขารู้ว่า ทุกคำด่า ทุกการตี เป็นเพราะแม่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ในช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้น จดหมายฉบับต่อๆมาเล่าถึงความทุกข์ทรมานในใจแม่ แม่บอกว่า เธอเคยพยายามจะพูดออกไป แต่ความเจ็บปวดและความอ่อนแอทำให้เธอไม่สามารถเปิดเผยได้ เขาค่อยๆรู้สึกถึงความอบอุ่นและความรักที่แม่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความเข้มงวดนั้น ครั้งแรกในชีวิต เขาเริ่มสงสัยว่าแม่ไม่ได้เกลียดเขาเลยจริงๆ อ่านจดหมายและเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในตู้เก็บของของแม่ทำให้เขาเริ่มเข้าใจบางอย่างที่ไม่เคยรู้มาก่อน แม่ของเขาเคยเป็นครูผู้หญิงที่รักเด็กและตั้งใจทำงานหนัก แต่หลังจากที่พ่อเสียชีวิต แม่ก็เปลี่ยนไปอย่างมาก แม่ป่วยเป็นโรคทางจิตใจที่ทำให้เธอต้องกินยาเพื่อควบคุมอาการทุกวัน โรคร้ายนี้ทำให้แม่มีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ และทุกครั้งที่แม่ดุด่า ตีหรือโกรธนั้น จริงๆ แล้วเป็นเพราะแม่กำลังพยายามควบคุมความเจ็บปวดในใจตัวเอง แม่ไม่ได้เกลียดเขาเลย แต่เธอถูกทิ้งไว้กลางทาง ไม่มีใครช่วยเหลือ หรือแม้แต่ญาติพี่น้องก็ยังปฏิเสธเธอ แม่ต้องรับภาระทุกอย่างเพียงลำพัง เธอทนทุกข์ทรมานทั้งกายและใจ แต่ยังพยายามเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ เขานั่งอ่านด้วยน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ความเข้าใจใหม่ที่เกิดขึ้นนี้ทำให้เขาเริ่มรู้สึกผิดและเสียใจอย่างมาก ที่เขาไม่เคยเห็นความลำบากของแม่ และไม่เคยให้อภัยแม่ในวันที่แม่ยังอยู่ ระหว่างที่เขาเปิดอ่านจดหมายทีละฉบับ เขาเริ่มเห็นภาพอีกด้านของแม่ที่ไม่เคยรู้มาก่อน แม่แอบส่งเงินมาให้เขาอยู่เสมอในช่วงที่เรียนมหาวิทยาลัย แม้ตัวเองจะลำบากจนต้องอดกินอดใช้ แม่ทำงานหนักไม่เคยบ่น เพื่อให้ลูกชายได้มีโอกาสเรียนและมีอนาคตที่ดีกว่า แม่ยังใช้ชื่อของคนอื่นกู้เงิน เพื่อนำมาเลี้ยงดูเขาและจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่จำเป็น แม้จะเสี่ยงและลำบากเพียงใด แม่ก็ไม่เคยบอกเขาเลย แม่ต้องการให้เขาได้โอกาสที่ดีกว่าที่แม่เคยมี ในจดหมายฉบับสุดท้าย แม่เขียนไว้ด้วยลายมือที่สั่นเทา ถ้าวันหนึ่งแม่ไม่อยู่แล้ว อย่าถือโทษแม่เลยลูก แม่แค่ไม่สมบูรณ์แบบ แต่แม่รักลูกที่สุดในโลก เขาอ่านจดหมายนั้นด้วยหัวใจที่เจ็บปวดมากกว่าครั้งไหนๆ ความรักที่แม่มอบให้ แม่ถูกปิดบังด้วยความเจ็บปวดและความไม่สมบูรณ์แบบทำให้เขารู้ว่าแม่รักเขาอย่างสุดหัวใจเสมอมา หลังจากอ่านจดหมายและรู้ความจริงทั้งหมด เขารู้สึกสำนึกผิดอย่างลึกซึ้ง ทุกความเจ็บปวดที่เคยมี กลายเป็นความเสียใจและความลับที่เขาไม่เคยเปิดใจรับรู้ เขาตัดสินใจบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แม่ ในวัด ท่ามกลางความสงบและบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความรู้สึกอิ่มเอมใจ ระหว่างที่นั่งสมาธิ เขามีนิมิตเห็นภาพแม่ยิ้มให้ แม่พูดกับเขาว่า แม่ไม่โกรธลูกเลย คำพูดนั้นทำให้ใจเขาเบาลง เขารู้สึกเหมือนได้รับการให้อภัยจากแม่ และในที่สุดก็ให้อภัยตัวเองที่เคยไม่เข้าใจแม่ หลังจากสึก เขานั่งเล่านิทานเรื่องนี้ให้คนอื่นฟัง แต่ไม่เคยบอกว่าหนูน้อยในเรื่องนั้นคือเขาเอง นิทานจบลงด้วยประโยคที่ทำให้คนฟังคิดตามว่า บางทีเราอาจต้องรู้จักใครสักคนหลังความตาย ถึงจะรู้ว่าเขารักเรามากแค่ไหน คืนหนึ่ง ในช่วงบวช ขณะพระหนุ่มนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นโพ กลางลานวัดที่เงียบสงบ เสียงลมพัดแผ่วเบา และจิตใจเริ่มสงบลึกลงเรื่อยๆ ทันใดนั้น เขาเห็นภาพเลือนราง ราวกับความฝัน เป็นภาพแม่ในวัยสาวกำลังนั่งเขียนจดหมายด้วยน้ำตาคลอ แม่พูดคนเดียวเบาๆว่า ลูกจ๋า แม่กลัวว่า โตขึ้น ลูกจะเกลียดแม่ ภาพตัดไปเป็นวันที่แม่แบกลังของหนักๆ เพื่อส่งของเล็กๆน้อยๆ ให้ลูกชายทางไปรษณีย์ ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรู้ ในความเงียบ พระหนุ่มเริ่มเข้าใจว่า ทุกอย่างที่แม่ทำแม้จะไม่ได้พูด แต่เต็มไปด้วยความรักที่ซ่อนอยู่ลึกๆ ในนิมิตค่ำคืนต่อมา พระหนุ่มเห็นภาพแม่อุ้มทารกน้อยด้วยมือสั่นๆ เป็นคืนแรกที่แม่อยู่บ้านตามลำพัง หลังสามีเสียชีวิต แม่ยืนอยู่หน้าพัดลมตัวเก่า เด็กในอ้อมแขนร้องไม่หยุด แม่ร้องไห้และพูดว่า แม่จะเลี้ยงลูกยังไง แม่จะทำยังไงดี ห้องนั้นหนาวเย็น ไม่ใช่เพราะอากาศ แต่เพราะความกลัวและความกดดันที่ปกคลุมอยู่ ทว่าตลอดทั้งคืน แม่ไม่ยอมนอนแม้แต่นาทีเดียว เธอกลัวว่าถ้าเธอเผลอหลับ ลูกอาจร้องจนไม่มีแรง แม่ยังใหม่กับความเป็นแม่ แต่เธอพยายามสุดหัวใจ วันหนึ่ง ขณะเดินบิณฑบาต พระหนุ่มได้พูดคุยกับพระพี่เลี้ยง พระพี่เลี้ยงยื่นเมล็ดข้าวสารหนึ่งเมล็ดให้ แล้วถามว่า ข้าวสารเมล็ดเดียวนี้จะทำให้อิ่มไหม พระหนุ่มส่ายหน้า พระพี่เลี้ยงยิ้มและพูดต่อว่า แต่ถ้ามีคนหนึ่งเก็บสะสมวันละเมล็ด ต่อเนื่องกันตลอดชีวิต วันหนึ่งข้าวสารนี้จะกลายเป็นภูเขา ความรักก็เช่นกัน บางทีไม่ได้มาเป็นคำหวาน แต่มาในรูปของการยอมอด การเสียสละ ทีละนิด ทีละหน่อย ในวันเกิดของเขาตอนอายุ 10 ขวบ แม่ยืนอยู่ข้างนอกห้องเรียน แอบฟังเขาคุยกับเพื่อน เรื่องของขวัญ เด็กชายพูดว่า แม่ฉันไม่เคยให้ของขวัญวันเกิดเลย แม่ยืนนิ่ง น้ำตาไหลเงียบๆ แต่ไม่กล้าเดินเข้าไป เธอกลัวว่าลูกจะอายที่มีแม่บ้าๆโหดๆ ถือถุงของขวัญราคาถูกๆ คืนนั้นเธอวางกล่องของไว้หน้าห้องนอนลูก แล้วเขียนโน้ตว่า จากคนที่คิดถึงเธอเสมอ หลังจากสึก เขาไม่ได้กลับไปทำงานใหญ่โตเหมือนเพื่อนๆ เขาเลือกใช้ชีวิตเรียบง่ายในต่างจังหวัด ปลูกผัก ทำกับข้าวเอง อ่านหนังสือธรรมะ และรับจ้างเล็กๆ น้อยๆ ในทุกเช้า เขาตื่นขึ้นมานั่งสมาธิและสวดมนต์หน้ารูปแม่ เขารู้แล้วว่า โลกภายนอกวุ่นวายเกินไป และเขาไม่อยากหลงลืมบทเรียนที่แม่สอนผ่านความเจ็บปวด มีโรงเรียนแห่งหนึ่ง เชิญเขาไปพูดเรื่องความกตัญญูในวันแม่ เขาเตรียมสคริปต์ไว้เรียบร้อย แต่พอขึ้นเวที เขากลับพูดผิดจากที่เตรียมไว้ เขาเงียบไปชั่วครู่ แล้วพูดว่า แม่ของผม ผมรักเธอครับ น้ำตาของเด็กหลายคนในห้องไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว แม้แต่ตัวเขาเองก็พูดต่อไม่ได้อยู่พักหนึ่ง นั่นคือครั้งแรกในชีวิตที่เขาเรียกแม่ด้วยความรักเต็มปาก หลังจากนั้นไม่นานมีครูหญิงคนหนึ่งมาหาเขา เธอเคยเป็นเพื่อนสนิทของแม่ และแม่เคยฝากฝังเขาไว้กับเธอ เธอเล่าว่า แม่ของเขาเคยร้องไห้ในห้องครูหลายครั้ง แม่บอกว่าไม่รู้จะเลี้ยงลูกยังไงให้เขาไม่เกลียด เพราะเธอรู้ว่าเธอไม่ใช่แม่ที่สมบูรณ์ แต่เธอไม่เคยหยุดพยายามเลยนะ ครูพูดพร้อมน้ำตาคลอ เขานั่งมองภาพแม่ในอัลบั้มเก่าๆ ทุกภาพเคยเต็มไปด้วยความโกรธ ความเกลียด ความเจ็บปวด แต่วันนี้มันกลับกลายเป็นความคิดถึง เขาพูดกับรูปแม่เบาๆว่า แม่ครับ ผมขอโทษนะครับ เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกเบา เหมือนยกภูเขาออกจากอก เขาให้อภัยแม่และให้อภัยตัวเองในที่สุด ในลิ้นชักใบเล็กข้างเตียง เขาเจอจดหมายฉบับหนึ่งที่ยังไม่เคยเปิด มันเป็นลายมือของแม่ ลงวันที่ 1 วันก่อนแม่จากไป แม่เขียนว่า ลูกจ๋า ถ้าวันหนึ่งแม่ไม่อยู่แล้ว อย่าโกรธ อย่าเสียใจไปเลย แม่รู้ว่าแม่ไม่สมบูรณ์ แต่แม่พยายามที่สุดแล้ว แม่อยากให้ลูกใช้ชีวิตโดยไม่แบกอดีตไว้ จงให้อภัยแล้วลูกจะเป็นอิสระ เขาหยุดอ่านพร้อมกับน้ำตาไหลเงียบๆ อย่างไม่รู้ตัว ในห้องเงียบๆ เขาเปิดไมค์บันทึกเสียงนิทานเรื่องหนึ่งที่เขาแต่งขึ้นมา เล่าเรื่องของเด็กชายที่โตมากับแม่ที่ไม่สมบูรณ์แบบ และเข้าใจความรักของแม่ในวันที่สายเกินไป เขาไม่เคยบอกว่าเด็กชายในนิทานนั่นคือเขาเอง ก่อนจะจบเรื่องเขาพูดว่า บางทีเราอาจต้องรู้จักใครสักคนหลังความตาย ถึงจะรู้ว่าเขารักเรามากแค่ไหน แล้วเขาก็กดปิดไมค์อย่างช้าๆ มองออกไปนอกหน้าต่างที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว